เข้าสู่วัยไหน มันจะมีอยู่ทุกๆวัยเลยนะครับพอเราโยเด็กโยเป็นเด็กนี้ก็แสดงว่า ครอบครัวก็ต้องเริ่มต้นจากเราเพราะในฐานะที่เราเป็นเด็กเราก็จะต้องเชื่อฟัง นะต่อคำสั่งของป้าและหมาแล้วก็จำเป็นจะต้อง พึ่งพาอาศัยนะต่อป้าและหมาจำเป็นจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ต่อพี่ต่อน้อง ไอ้นั่นก็แสดงว่าครอบครัวมันก็เริ่มต้นจากตัวเรานะครับเราจะไปเริ่มต้นบอกว่าเอ้าเริ่มต้นจากป้าเริ่มต้นจากหมาเริ่มต้นจากผีเริ่มต้นจากน้องนะเริ่มต้นจากตัวแน่เริ่มต้นจากตัวชายนี่ไอ้นี่ก็คือไม่ใช่ นะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออิบอ่าอิบดะบินัฟซิกาก็คือท่านจงเริ่มต้นจากตัวของท่านนะไอ้นี่ก็คือความหมายที่ว่าครอบครัวที่จะมีอีมานได้นะและก็ครอบครัวจะมีความเข้มแข็งได้ก็คือเราเอาตัวเราเป็นท่านก่อนเราอย่าไปมองคนอื่นก่อนให้มาแลกตัวของเราก่อนทุกคนเมื่อ สามารถรักษาบทบาทหน้าที่ของตัวเองได้ในท้ายที่สุดแล้วบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนนั้น ได้รักษากันอย่างเข้มงวดกวดขันเมื่อมาล้อมกันมารวมเข้ากัน มันก็จะได้รวมกันแก้ปัญหาในบางเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองเพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ตัวเอง นะมีหน้าเป็นหน้าที่ของคนอื่นเป็นหน้าที่ของสังคมหน้าที่เขาบกพร่องต่อหน้าที่แต่เมื่อเราพร้อมเราก็พร้อมจะยื่นยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือได้ นะครับแต่ในขณะเดียวกันสังคมณทุกวันนี้ก็คือหนึ่งไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองสองไปทำหน้าที่ที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง นะครับมันก็เลยเกิดความสับสนวุ่นวาย นะเกิดความสับสนวุ่นวายเกิดปัญหานะกลายเป็นปัญหาสะสมขึ้นมานะครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งว่าอยากแก้การแก้ไขและก็ปรับปรุงไอ้นี้ไอ้นี้ก็คือเรื่องที่สำคัญ ดังนั้นจากโองการของอัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอังฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ นะท่านทั้งหลายโอบรรดาผู้ศรัทธา ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายท่านจง ปกปักรักษา นะอังฟุสกุมตัวของท่านเองเห็นนะครับในโองการของอัลกุรอานบอกตัวเองก่อนว่าอะฮลีกุมหลังจากนั้นเลยก็คือตัวของหลังจากนั้นก็คืออะฮลีก็คือได้แก่ บุคคลที่อยู่ภายใต้การกำกับการดูแลการรับผิดชอบของพวกเรานารอก็คือให้พ้นจากคุ้มนรกให้พ้นจากการลงโทษลงทัณฑ์ ให้พ้นจากความวิบัตินะครับซึ่งความวิบัตินี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นในปัจจุบันแต่มันเกิดขึ้นในอนาคต นะครับดังนั้นถ้าหากว่าเรา จะมองถึงความวิบัติหรือว่าไฟนรกที่จะให้เกิดขึ้นในนาดุนยาเนี่ย นะแล้วก็เราละเลยเนี่ยในท้ายที่สุดแล้วเราจะพบกับความวิบัติเราก็พบกับการลงโทษลงทัณฑ์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทางตัวเราเองทางผู้ที่อยู่ภายใต้การครอบครองของเรานะครับจนกระทั่งว่าเราไม่สามารถแก้ไข แก้แก้ไขสถานการณ์ได้ก็คือหมายถึงเอาวันที่อัลลอฮฺตะอาลาตัดสินแล้ววันที่เราจบชีวิตลงไปแล้วแสดงว่าเราสำนึก สักแค่ไหนก็ไม่มีวันที่จะหวนกลับไปสู่โอกาสนั้นได้อีกต่อไปแล้วดังนั้นโองการของอัลกุรอานจึงได้กล่าวเตือน กับตัวของเราอังฟุซะกุมก็คือตัวของท่านเองว่าอะฮลีกุมและก็ อะฮลีของท่านอันนี้ก็คือหนึ่งในโองการของอัลกุรอานที่ได้กล่าวเกี่ยวกับการดูแลครอบครัวของพวกเรานะครับก็คือเริ่มจากตัวเราก่อนนี่ก็คือเทมาของคำว่าครอบครัวดีมีอีมานนั่นก็คือเริ่มจากตัวเรานะครับดังนั้นพี่น้องครับในโองการของอัลกุรอาน นะที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงความสำคัญระหว่าง ผู้นำครอบครัวนะครับก็คือทางผู้ชายและผู้หญิงซึ่งจะต้อง ใช้ชีวิตรวมกันนะครับในการ ในการเป็นอยู่ก็เราก็จะข้อเริ่มจากตัวของพี่น้องเองนะในฐานะที่พี่น้องเขามีครอบครัวแล้วเริ่มจากตรงนี้เลยในท้ายที่สุดเลยมันก็จะวนลับมาหาจุดเทวากรจาก เรามีครอบครัวเหมือนกันนะครับเราจะเริ่มต้นจากตัวเราก่อนเริ่มจากตัวเราเริ่มจากวัยนี้วัยที่พี่น้องมีครอบครัววัยที่พี่น้องมีลูกแล้วมีหลานแล้ววัยที่พี่น้องมีอาหารมีการแล้ววัยที่พี่น้องต้องมีความรับผิดชอบหลากหลายหลายด้านเลยเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับนะพอถ้าหากว่าเราเริ่มจากตรงนี้นั่นมันก็จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้นะครับถึงแม้ว่าจะแก้ไม่หมดแต่ก็จะแก้ได้นะโดยทีละอย่างทีละอย่างนะครับ ในประเด็นที่หนึ่งก็คือในฐานะที่เราเป็นครอบครัวนะครับแน่นอนเลือกเกินความเป็นครอบครัวนั้นมันก็ต้องอาศัยนะครับ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันระหว่างผู้ชายและผู้หญิงนะครับดังนั้นหน้าที่ของผู้ชายนะครับในฐานะที่เป็นผู้นำครอบครัวนะครับผู้นำครอบครัวหน้าที่นี้ก็คือหนึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณสองเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับเป็นผู้นำทางด้าน การบริหารการจัดการนะครับเป็นผู้นำทางด้าน